สวัสดีครับ ได้เวลาแล้วครับผม ออกล่าหาปลาไหลซะหน่อยครับผม ไม่ได้ออกล่าหลายวันครับ วันนี้ก็เลยออกล่าซะหน่อยครับ เดี๋ยวพูดลกมากเลยครับผม ต้องค่อยๆเดินเลาะหารูครับผม ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอกี่รูครับ ไปครับผม ไปดูกันครับ ครับผม ตรงนี้รูครับ ผม ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับ ถ้ามีตัวเราก็มีลุ้นครับผม อย่างลกเลยครับผม โอ้ลุยแทบไม่ไหวครับ ลกมากครับ ตรงนี้เป็นโพรงครับผม ผมจะลองใส่ทิ้งไว้ครับ ตรงนี้รูครับผม ผมจะลองหย่อนทิ้งไว้ครับ มันเป็นโพรงๆอยู่ครับผม เดี๋ยวผมไปหาใส่ก่อนดีกว่าครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ เหมืองช่วงนี้เตียนหน่อยครับผม รอยเขาตัดหญ้าไปแล้วครับ <coughs> เดี๋ยวไปเดินดูตรงเตียนก่อนครับ ผมใส่ทิ้งไว้ สามหลังสี่หลังครับผม มีทำงานบ้างหรือเปล่า นี่มีครับผม มีครับ ครับ ทำงานครับผม ตูดกระดกครับ ข้างหน้าอีกรูครับผม ข้างหน้าก็เหมือนทำงานเหมือนกันครับ เดี๋ยวดูรูนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวมาดูครับผม รูนี้จะได้ตัวหรือเปล่า จะหมานหรือเปล่า โอ้อยู่ครับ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  อยู่ครับผมอยู่ครับ ดึงไม่ค่อยแรงครับผม ดึงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ขึ้นแล้วครับผมขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ อู้อู้อู้ดึงไม่แรงตัวใหญ่ครับอุ้ยโอ้โห อุ้ยดึงไม่แรงครับผม อุ้ยตัวใหญ่ครับ อุ้ยหมานครับผม อุ้ยตัวแรกก็หมานเลยครับ รูนี้อีกรูครับผมรูที่สองครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ รูนี้หมานวะเนาะ เรามาดูครับ ไม่สู้ครับผม โอ้สู้แล้วครับสู้แล้วครับสู้แล้วครับ โอ้ โหดึงสู้แล้วครับ ตัวซ้ำไหน โอ้ อุ้ยตัวสวยอยู่ครับ อุ้ย สวยครับผม อุ้ย มา สองแล้วครับผม รูนี้ก็ทำงานครับ กินดึงเชือกตึงเลยครับผม เรามาดูครับ ขึ้นง่ายครับผม โอ้อยู่ครับผมดึงอย่างง่ายเลยครับ ตัวสวยอยู่ครับ ดึงง่ายมากเลยครับรูนี้ รูนู้นลอยดึงเชือกแล้วครับผม ได้ตัวบนนอ ดึงเชือกแล้วดูหน่อยสิ โอ้ พี่จิ๋วครับพี่จิ๋วครับผม สายกำลังต้มเป็ดเลยครับ ได้อยู่ครับผม เดี๋ยวดูรูในป่าครับผม ทำงานบ้างหรือเปล่า เงียบกิ๊บเลยครับ รูแรกก็เงียบกิ๊บเลยครับในป่า รูสองก็เงียบเหมือนกันครับ รูสามก็เงียบครับผม น่าจะย้ายไปแล้วครับ ปลาไหลน่าจะลงไปในสระครับผม แต่มันรกครับ น่าจะย้ายเข้าสระไปแล้วครับผม ไม่เป็นไรครับผม ก็เดี๋ยวเราสรุปผลงานกันครับ แดดเริ่มร้อนแล้วด้วยครับผม ครับผม มาสรุปผลงานครับ วันนี้ได้สี่ตัวครับผม นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตัวแรกเลยครับผม ถือว่า ไม่ฝาวครับผม ยังหมานอยู่ครับ แล้วก็ตัวกำลังกินทั้งนั้นเลยครับ ครับผม สี่ตัวครับ โอ้ ใส่พักเดียวเองครับผม แต่รูในป่าไม่กินเลยครับสงสัยไม่มีตัวครับผม น่าจะย้ายลงไปในสระครับ อันนี้ไปได้ข้างนอกมาเป็นเปลี่ยนครับผม ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเขาครับ โอเคอยู่โอเคอยู่ครับผม หมานอยู่ครับ ไม่มีผิดหวังครับผม ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ